สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว วันนี้นะครับไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองก็สามารถจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ วันนี้ส่งมอบ 2 คันนะครับ คันที่ 1 คือ โตโยต้า REVO นะครับ คันที่ 2 Isuzu D-Max 1.9 ที่จังหวัดอุบลราชธานี ลูกค้าไม่ได้มัดจำแม้แต่คนเดียวนะครับ ไม่ได้มัดจำแม้แต่บาทเดียว ไม่ได้มัดจำไม่ได้โอนจองนะครับ เราก็จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย แล้วก็จัดส่งได้ทั่วไทย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้จบเงินสดลูกค้าไม่ได้มาดูรถ ก่อนอื่นนะครับ ชัดเจนไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูรถคันนี้ก่อนที่จะไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น โตโยต้า REVO นะครับลูกค้าไม่ได้มาดูรถ ไม่ได้โอนจอง ไม่ได้โอนมัดจำนะครับโทรวิดีโอคอลนะครับรถก็เคยทำสีมานะครับ ก็ถามว่าเคยทำสีตรงไหนนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวกันสีกันชนหน้านะครับ กระบะด้านท้าย นอกนั้นตัวรถตัวสีเดิมๆนะครับ รายละเอียดต่างๆ เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยฟิล์มติดให้ใหม่ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลูกค้านี่เลยนะครับ ตัว J Plus นะครับ เป็นไฟฟ้าระบบไฟทุกอย่างเรียบร้อยกันชนท้ายยางใหม่4เส้น เรามีใส่ให้เรียบร้อยหมดนะครับคันนี้แล้วก็จะโอนให้พร้อมแล้วก็ไปส่งมอบถึงหน้าบ้านนะครับ วันนี้ผมนิพนธ์ออโต้คาร์กำลังจะเดินทางไปโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้านะครับ ลูกค้ารอรับได้เลยนะครับกับ โตโยต้า REVO คันนี้ ใครสนใจอยากได้รถมือสอง ติดตามได้นิพนธ์ออโต้คาร์มีรถลงมาให้รีวิวดูทุกๆวันนะครับ ใครสนใจไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองนะครับวิดีโอคอลเท่านั้นนะครับ จอดส่งถึงหน้าบ้านเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับคันนี้นะครับยางใหม่4เส้นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย ฟิล์มติดให้ใหม่คิ้วติดให้ใหม่แบตเตอรี่น้ำใหม่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยหมดทุกอย่างกันชนท้ายใส่ให้ใหม่นะครับเก็บงานสีอะไรต่างๆ ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับเช็คช่วงล่างผ้าเบรกล้อแม็กอะไรต่างๆ ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยไม่ต้องไปทำอะไรอีกนะครับ ก็คือรายละเอียดพ่นกันสนิมให้พร้อมนะครับ กับทุกอย่างเลยนะครับ โอนให้พร้อมภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยนะครับ ใครสนใจอยากจะได้แบบนี้ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว 0985984026 นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทย ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับ 0985984026 นะครับ ถ้าใครอยากได้ใหม่ๆเอี่ยมๆไม่มีตำหนิเลย ป้ายแดงครับ มือสองต้องมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่รถไม่เคยชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอน ใครสนใจรถมือสองต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีกับพี่ธัญยศและนิพนธ์ออโต้คาร์กันเลยครับระหว่างทางนะครับที่เรามาส่งมอบรถก็มีปลายฝนตลอดทางเลยนะครับรถอาจจะเปื้อนนะครับ เพราะว่าเราขับมาเราไม่ได้ขึ้นสไลด์นะครับ เพราะว่ามาที่กัน2คันนะครับตามที่จริงว่าจะเอาสไลด์ขึ้นมาแต่คราวนี้ นะครับมา2คันขับทางระยะทางไกลนะครับ ถึงอุบลราชธานี ก็เลยเปลี่ยนกันเป็นการขับมา2คันเลยนะครับ ก็ต้องใช้ในการเวลากลับต้องทำเวลานะครับว่ากลับถึงบ้านนะครับลูกค้านี้ก็เดินทางมานะครับวันนี้เลยนะครับ ตอนนี้ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมนิพนธ์ ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ กับการส่งมอบรถ Isuzu D-Max 1.9 แล้วก็ โตโยต้า REVO จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับเรามาถึงแล้วนะครับเราเดินมาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องชายครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
วันนี้เรามาส่งรถที่จังหวัดไหน
จังหวัด
สำโรง
อุบลนะ
เออบนสำโรง
อำเภอสำโรงเ
อุบลราชธานีนะ
นี่นะครับ
มื่อกี้เสียพ่อว่าสำโรงก่อนสำโรงก่อนสมุทรปราการหรือว่าแมนนะครับ
นะฮะ
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะ
สำโรงอยู่อำเภอ อุบลราชธานี ติดกับอำเภอ
เขาก็อยู่ในอำเภอสำโรงนั่นแหละจ้ะ
แมนบอก
แต่มัน
จ้ะ
อำเภอสำโรงใกล้ครับ
ติดอยู่ในอำเภอเมือง
มันไกลคุณว่าช่องอันมาไหมน้ำยืนไหม
บ่แล้วครับนี่
บ่ ครับ
น้องมาไกลเติบ
มาใกล้ๆนี่
อ๋อ
ติดกับวลินกับสำโรงนี่นะนี่
วลินกันทะลักเนี่ยค่ะเส้น
ใกล้ๆอำเภอเมืองนะครับ
แล้วทีนี้น้องติดต่อทางไหนช่องทางไหน
อัน
YouTube ครับ
YouTube จ้ะเมืองคลิปจ้ะ
เบิ่งคลิปใน YouTube
นะครับ
ติดตามจ้ะติดตามมาดนราคาก็เลยมั่นใจนะจ้ะ
เนาะถูกต้องดีแล้วดีแล้ว ครับ
จ้ะ
มันใจหนึ่งบ่ต้องโอนจองครับ
แม่นจ้ะเมืองหลายๆคลิปนะจ้ะเมืองหลายๆคลิปก็มีความมั่นใจก็เลยได้โทรหายกโทรศัพท์โทรไปจ้ะ
บ่ต้องโอนมัดจำ ครับ ครับ
จ้ะ
นะครับน้องเขาก็ติดตามมาโดนเติบแล้วเนาะบ่แม่นหน่อยๆบ่ง่ายๆบอกว่าอุบลนี่พี่กับมาเที่ยวนึงอยู่ไสก็ฮือพ้น
จ้ะ แม่นค่ะ
ไม่ต้องไปเที่ยวนึงเยอะมาก
สีดำ สีดำนะพี่ก็จำได้นะ
<laughs> จำ
ก็รีโวเหมือนกันสีดำคันนั้นไป
จ้ะ
รีโวสีดำวีโก้แชมป์แล้วก็ลูกค้าอุบลหลายๆ
อยู่อุบล
จ้ะ
ที่เดชอุดมนะครับนาจรวยโขงเจียมนะครับ
เกือบทุกอำเภอนะว่าพี่น้องว่าคือนะเมืองอุบลผมขอบคุณมากๆเลยเพราะว่า
ทุกอำเภอทุกอำเภอครับ พี่บูลมังหาสาอะไรกันต่างๆเมือง
กำลังมาสัมผัสสำโรงเนาะอำเภอสำโรงนี่ละ
สำโรงนี่พึ่งมาไหมล่ะ
สำโรงเพิ่งมา
ข้างนี้
คันนี้คันแรกนะครับอำเภอสำโรงนะครับ
คันแรก สำโรง
ลาวนี่ละ
พอมาเจอรถเป็นยังไงบ้างพอใจปะครับพอใจครับ
พอใจถือใจจ้า
ตรงปก
ตรงปกจ้า
พวกพี่รับประกันเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะ 10,000 กิโลหรือ3
ค่ะ
เดือนถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก้อนถึงหลังจากนั้นไปก็โทรหาพวกพี่ได้ปรึกษาก่อนซ่อม
จ้า
แต่ว่าพี่นี่บ่อยากให้เอาไปซ่อมพี่อยากให้เอาไปใส่ยาวๆ
จ้า
แต่ว่าบนห้องรถมันต้องมีอย่างสักอย่างในช่วง1
นะครับ
เดือนหรือ3 เดือนเป็นบ่ล่ะจังค่อยปรึกษากัน
จ้า
มันจะได้ง่ายเนาะแต่พยายามใช้ขี่เลยครับบ่ต้องย่าน
จ้า จ้า
ในระหว่างนี้ใช้งานได้เลยนะครับ
พาไปเที่ยวไปยังได้ ได้เลยครับพร้อมใส่เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวน้ำมันเหลือไหมสุภาชัย
ลูกค้านะครับ
เหลือหลายบ่
ลูกค้าว่าคันนี้สวยไหมครับคันนี้ผม
เติมมาเท่าไหร่
มีคนเติม
รีวิวแบบดูให้แบบชัดเจนคันนี้เติมน้ำมันมา800 บาทนะครับ
800 บาทเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่
เหลือบนขีดหนึ่งคนเดียวอยู่ในถังกับว่าในทางไว้หมดละ
ทีหนึ่งโอ้ถือว่าประหยัด
บอกเหลือประมาณ 500 แมนไปครับขอเงินคืน500
นะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับเป็นตัว J Plus นะครับคันนี้ก็มาส่งมอบอยู่ที่ น้องชายแล้วก็น้องสาวที่อำเภอสำโรงนะครับจังหวัดอุบลราชธานีอีกหนึ่งคันถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วออกมานะครับแต่หนึ่งเราก็ต้องไปโอนให้ลูกค้านะครับโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้าเสร็จตอนเที่ยงรถมาถึง4
โอน
โมงเย็นแล้วผมติดธุระกับพี่ธนยศไปส่งลูกค้าที่
อำน้ำยืน
อำเภอน้ำยืนนะครับเลยกลับมาถึงคลิปนี้มืดนะครับมืดนะ
นะครับ มืดเลยค่ำเลย6 โมงเย็นไม่เป็นไรครับได้ห่อข้าวเมียบ้านแล้วก็มีผักเป็นวะเห็นผักกินหยาดร่อนนะครับผมก็ดีใจแล้วครับแค่นี้เราเดินทางกลับก็ประมาณฮอดประมาณ5
ครับ ไม่
ทุ่ม
นะครับบริการส่งทั่วไทยนะจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ
ตัวไทย แล้ว
แล้วก็อยากให้น้องสาวแล้วก็น้องชายฝากร้านนิดนึงครับหจก.
ฝากร้านว่ามีจริงไหม
ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์2019นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
อันมั่นใจเด้อจ้าเด้อร้านนี้ติดตามมาโดนและจ้ากระจอบรถนำมาคันที่ถือใจจ้าจังได้ยกโทรศัพท์โทรไปจ้าตามคลิปที่เบิ่งใน YouTube จ้า
นะครับ
ค่ะ
ดูช่องทาง Facebook ด้วยไหม
อัน Facebook บ่ได้เมืองจ้าเมืองแต่ YouTube จ้า
มันเป็นหลักดีดีเพราะว่า
อ๋อครับ
แม่นจ้า
YouTube มันโกหกน้อยแต่ว่ามันก็เริ่มมาแล้วนะ
แม่นจ้า แม่นจ้า
มิจฉาชีพก็เริ่มมาแล้วนี่
แต่มิจฉาชีพคือ
แม่น
มันก็เริ่มมาใน YouTube แล้ว
ค่ะ
แต่ก่อนเนี่ยมันไปแต่ Facebook
เออ
จังสีมันลงขายอยู่แสนกว่าบาท
อืม
สนใจเรียบร้อยเบิด
อืม
7,000 5,000 คิดเอาว่าลดราคาซ้ำนี่แล้วเขาขายซ้ำนั่นอย่าไปคิดมันบ่มีครับพี่น้อง
นะครับ
แม่นค่ะแม่น
อย่าไปโอนจองอันนี้ผมก็ไม่ให้โอนจองเลย
จ้า
ลูกค้าไม่ได้โอนมาเลยนะครับไม่โอนจองวิดีโอคอล
ถ้าเป็น แบบว่าให้รีบโอนจองนู่นนี่นั่นน่ะหนึ่งให้เตือนว่ามิจฉาชีพสองราคาถูกกว่านี้
จ้า อืม
ถ้ามันถูกกว่านี้บอกพี่ไปซื้อเลยพี่ไปซื้อเอา
ถ้ารุ่นนี้บอกว่า
เอาสวยๆเลย
110,000 บาทบอกมาเลย
มีหลายลงใน Facebook เตือนแต่ว่าก็คือว่าแหละเนาะมันไม่นะเนาะมันเกลื่อนในโซเชียลนะพี่น้องแต่ให้ระวังไว้นะเพราะว่า
<laughs> ซื้อ10 คันแน่นอนนะครับ ระวังด้วย
มิจฉาชีพมันเยอะนะครับอย่างไรบ่ต้องโอนจองบ่ต้องโอนจำนี่ก็แล้วจบเลยมันยังสบายใจ
ว่านอน บ่พ่อนอนว่ายังไงนอเลยว่าทุกข์ใจกันดีว่ะ
นี่คุณพ่อยิ่งตกใจคุณพ่อได้เห็นลูกสาวบอกว่าไงนะจะซื้อรถออนไลน์
ผมก็ทุกข์ใจเนาะผมก็ได้อู้จะได้นอวะ
<laughs> แล้วเป็นไงรถมาถึงครับคุณพ่อ
ย่านเขาตัว
ดีครับดีใจสิครับดีใจ
บอกว่า
ดีใจ นี่นะครับ <laughs> นะครับก็ดีใจนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับลูกค้า
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับโอกาสหน้าเดี๋ยวถ้ามียังไง
นะครับวันนี้อาจจะมามืดค่ำไปหน่อยนะครับขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ลูกค้าจะ เด้อ
เราส่งมอบจริงนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับไม่ได้มีคอนเทนต์นะครับคันนี้ โตโยต้า REVO นะครับปี 2015 เราก็ส่งมอบถึงหน้าบ้านนะครับที่บ้านสำโรงนะครับวันนี้อยู่ที่ตำบลอะไรนะ
ตำบลสำโรงอำเภอสำโรง
ตำบลสำโรงอำเภอสำโรงนะครับวันนี้
จังหวัดอุบลราชธานี
เห็นคุณพ่อบอกว่ามาที่นี่ครับ
เอาอย่างนี้พี่แนะนำนะป้ายทะเบียนนี้ก็สวยแล้วล่ะ
แล้วก็คันนี้นะครับขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับกับข้าวอาหารอะไรลูกค้าฝากเรามาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ไหนนะครับอันเนี้ย
สมมุติว่าลอง นั่นเลย เพราะว่าเป็น
รถมันเปื้อนเพราะว่าโดนฝนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ล้างทำความสะอาดได้ฟิล์มนะครับพ่อยางนะครับยางใหม่4 เส้นนะครับฟิล์มติดให้ใหม่นะครับอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดนะน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายผมทำให้พ่อเรียบร้อยแล้วนะครับทางร้านเรานะครับหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์2019นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยใครสนใจอันนี้เป็นเตโคนดินนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าส่งมอบกันที่ไหนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพ่อเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อไอ้ครับขี่ปลอดภัยลำรวยเด้อครับพ่อเด้อครับสาธุครับพ่อ
ไป
นะครับ
เอาไปกันเลย
ครับพ่อจะจากกันนะครับก็ รับเงินก่อนนะครับเนาะ
เอา พ่อนับไปนี่
น้ำเรียบร้อยลูกสาวนับ
ข่อยนับแล้วจ้ะ
แม่นบ่จักรอบแล้ว
แม่น นับ
สองรอบ
สองรอบอยู่จ้ะ
แต่เขาก็สินำไม่มาสั่นว่าเอา
ไม่จ้ะ
เออเนาะบ่เป็นหยังดอกบ่หยอกแต่ที่จริงก็ต้อง ถ้าเกิดว่าเป็นเงินเนี่ยนี่นะครับ
ต้องนับใหม่นะจ้ะ
เงินสุกแม่นปฏิว่า เอาเงินมาพ่อบอกกันบ่ได้ได้พี่น้องอันนี้พ่อให้ผมเลยเนาะ
จ้ะ
ครับผมขอบคุณอะไรครับพ่อคำขอบคุณเด้อสี่
นี่นะครับ
53นะครับ
ไม่ได้มัดจำไม่ได้โอนจองมารับเงินที่บ้านจริงแท้แน่นอน คือนี่คือหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ 2019 นะครับ
แม่น
ทีนี้เราขออนุญาตนับตังค์นะครับ
นะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณมากๆครับ ไปนับเงิน
ผู้ละตับ